สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว Zone4 ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เพราะว่าผม ARMZIP นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว patch ใหม่ ประจำเดือนนี้ ประจำเดือน มิถุนา ซึ่งจริงๆเนี่ย patch เนี่ยมันอัพมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันที่5แล้ว แต่ผม เพิ่งมาถ่ายคลิปวันที่6นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง นะ เริ่มที่ หน้า patch ก่อนเลย หน้าเว็บว่ามีอะไรกันบ้าง สิ่งที่อัปเดตมาเนี่ย หลายคนอาจจะเห็นหน้าปกอะนะ หน้าปกก็จะเป็นเซต ผสม mythic เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเริ่มดูจากไข่ Amazing ก่อน อันนี้เป็นของสองส่วน ดู stat ประมาณนี้สองส่วนนะ อันนี้เนี่ยเป็นผม ส่วนอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นมือหรือเปล่า น่าจะเป็นมือหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมอีกทีนึง ใส่สองส่วนเนี่ย ที่เด่นของมือใส่สองส่วนเนี่ย คือบวก def 100 hit def ติดลบ30หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ hit def เนี่ย ติดลบเนี่ย มันมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์มากสำหรับสาย war นะ ยิ่ง hit def ลบเยอะเท่าไหร่ การหา mana ก็ยิ่งง่ายมากเท่านั้น สมมติว่า เรา hit def ติดลบเยอะเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตีเรา ทำให้ mana เราเด้ง ทำให้ mana เราได้เยอะ ยิ่งติดลบเยอะเท่าไหร่ โดนฝั่งตรงข้ามสะกิดนิดเดียวหลอดเต็มเลย mana นี้บอกไว้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ส่วนมาที่สองไข่ happy ไข่ happy ก็จะมาเหมือนกันครับ เป็นสองส่วนเหมือนกันนะ ใส่ครบ2ส่วน SP 1,500 hit def -20 เช่นเคย แต่ข้างบนเนี่ย hit def -30 นะ ต่างกันอย่างนี้ stat ก็จะประมาณนี้ item หลายอย่างอันนี้ก็เป็นทรงผมนะ ผมว่าน่าจะเป็น ทรงผมหรือเปล่า มัน hair ส่วนนี้ไม่รู้ว่าเป็นมือหรือเปล่า น่าเป็นมือแหละ น่าเป็นมือ น่าเป็นมือระดับ ultimate นะ ใส่สองส่วนนี่ stat ตามนี้ แล้วก็ ต่อไปไข่ Lucky Egg Lucky Egg เนี่ย จะเป็นมือกับผมเหมือนเดิม ใส่สองส่วน SP บวก1,500 hit def -20 เหมือนกับอันบนเลยนะ เหมือนกันเลย stat ก็ ผมว่า stat น่าจะแบบเหมือนกันนะ170 170 170เหมือนกันเหมือนกันเลย เหมือนกันเหมือนก๊อปวางเลยนี่แต่ หยอกหยอกหยอก มาแล้วก็มาดูไออัปเดตเพิ่ม ใน item ขุดสว่านขุดเป็นหน้า Punch Face มันเป็นหน้าโดนชก หน้าโดนชกอ่ะ หน้าโดนชก status ก็ประมาณนี้ hit 210 spe 210 hit def 210 spe def 210 เลือด 5,000 SP 3,000 ประมาณนี้ประมาณนี้ และที่เด็ดกว่านั้นก็คือสำหรับใครที่เล่น 3 ส่วนนะ 3 ส่วนหน้า normal นี่นะฮะ เสื้อฉลามกางเกงฉลาม เสื้อฉลามกางเกงฉลาม อันนี้เพิ่งเข้ามานะ ระดับ ultimate นะ ดู status ดิ โอ้โห แบบบ้าคลั่งมาก status คิดา15 เสื้อ spe 180 อย่างเงี้ย ดูกางเกง crit rate 10 อย่างเงี้ย spe 180 อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับมือเท้าประดับที่มันมีก่อนหน้านี้ stat ห่างกันคนละโลกเลยนะ มือเท้าประดับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ hit spe น่าจะอยู่ประมาณ110มั้ง ฮิตน่าอยู่ประมาณ110เนี่ยจำไม่ได้ น่าจะประมาณ110แต่ดูดินี่มา180เลยอะแบบ โอ้โห มาอย่างเยอะ แล้วดูใส่5ส่วน ใส่3ส่วน SP บวก1,000แต่ใส่5ส่วน อบวก200อ def บวก200นะ โอ้โห เอาเรื่องจัด ส่วนต่อมาเป็นการอัปเดต status item ชุด Golden Divinity มันเป็นน่าจะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย เซตนี้น่าจะเป็นเซตแชมป์ เซตแชมป์ใน World Tour นะฮะ World Tournament ซึ่งใส่ครบ3ส่วน บวกอ150 SP 2,000 6ส่วน spe def 180 SP 2,000 แต่ถ้าเกิดใส่9ส่วน โอ้โห ดู9ส่วน คิดาบวก50นี่ยังไม่ลั่นเท่าไหร่ ดู hit def บวก500ซึ่งที่ผมบอกไปตอนแรกว่าการที่ hit def เราลบเยอะเนี่ย ใน World Tour ใน PVP มันจะทำให้เราหา mana ได้เยอะ การที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย แค่ตีเราแค่สะกิดเรานิดเดียวเนี่ย mana เราเต็มหลอดได้เลยนะ ถ้าเกิดเรา hit def ลบเยอะๆเนี่ย เนี่ยสาย war ถูกใจแน่นอน เพราะของระดับแชมป์อะเนาะสาย war ต้องใช้กันเนาะ คนทั่วสายฟาร์มทั่วไปคงยังไม่มีโอกาสได้ใช้เนาะอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นหน้าใหม่มาให้แลกกัน อันนี้เนี่ยที่เรารู้กันก็คือไปแลกกับไอ้หนุ่มหมวกเหลืองนะหมวกเหลืองหนุ่มหมวกเหลืองรถเหลืองอะไรเงี้ย มันจะเป็น censor face เป็นหน้าแบบเซนเซอร์อ่ะเซนเซอร์หน้าไว้อย่างเงี้ย ผู้ร้ายอะไรเงี้ย status ก็ hit 180 spe 180 SP 1,800 crit rate 10 crit da 10หน้านี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเซอร์ไพรส์อยู่พอสมควร เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหน้าที่ crit 10 crit da 10เนี่ย มักจะไม่มี spe นะมักจะไม่มี spe นะอย่างเช่นหน้ามังกรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มี spe แต่อันนี้มี spe มาให้ ผมว่าดีพอสมควร เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันต้องใช้การแลกไง ต่อมาไฮไลท์ของ patch นี้เลย ไฮไลท์ของ patch นี้เลย นี่ครับ Cosmic เป็นเซตผสมใหม่กาแล็กซี่เรานี่เอง แต่ถูก อัปเดตมา อัปเกรด remodel ใหม่ หรือไม่ก็ น่าจะ remodel ด้วยนะ บางส่วนนะ บางส่วนก็อาจจะย้อมสีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน status คร่าวๆคร่าวๆเสื้อเนี่ย hit 180 Spe 120 Spe def 130 HP 1,800 cri da 6ส่วนกางเกงเนี่ย status เหมือนกันนะดู status เหมือนกันมือเท้าตามนี้ status เหมือนกันแต่เดี๋ยวเรามาสังเกต จุดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไรเดี๋ยวก่อนนะดูทีละชิ้นก่อนหน้าประดับ status คล้ายๆกันแต่สังเกตว่าทุกชิ้นเนี่ย6ส่วนหน้าเนี่ยเหมือนจะมีคิดาทุกชิ้น1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6ชิ้นเนี่ยมีคิดาหมดเลยนะคิดา6แล้วก็3หลัง3หลังเนี่ยก็จะไม่มีคิดานะ แต่มีสเปรย์ที่ผมบอกว่า ทีเด็ดของมันอยู่ที่อะไรรู้ไหม มันไม่มี hit def มันไม่มี hit def นี่มันไม่มีเลยนะ hit def เนี่ยมีแต่ spe def spe def double def เนี่ย team def อะไรพวกเนี้ยไม่มี hit def อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าการที่มี hit def ไอ้การที่มีไม่มี hit def เนี่ย หรือ hit def ติดลบเนี่ยมันทำให้เราหา SP ได้ง่ายมาก ซึ่งเซตนี้เนี่ย ยังตอบโจทย์นะสาย war สาย PVP ด้วยนะ เพราะว่ามันทำให้เราทำติดลบได้ง่ายยิ่งถ้าเกิดไม่มี hit def มันยิ่งทำติดลบได้ง่ายแล้วทำให้เราหา SP ได้เยอะ โดยที่ไม่ต้องทำเซตลบเยอะอะไรมากมายเท่าไหร่ แล้วเรามาดู3ส่วนกัน3ส่วนเนี่ยจะเป็น SP 1,600 คีดา10ใส่6ส่วน อ120คีดา20แล้วใส่9ส่วนเนี่ยจะมี E skill พิเศษนะจะมี E พิเศษนะ เป็น E skill Cosmic Strike เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่มีตัวอย่างด้วยมีตัวอย่างด้วย ไป เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน โอ้โหออร่าอย่างสวย ออร่าอย่างดี โอ้โหโคตรเด็ดนะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันไม่มี E ให้ดูนี่ ไม่มี E ให้ดูนะเดี๋ยวผมต้องไปหาคลิปที่มันเขามี E ให้ดู ประมาณนี้ออร่า โอเค แล้วเรามาดูวิธีการหาเซต ผสมใหม่ mythic ผมเรียกผสมใหม่ mythic แล้วกัน ผสมใหม่ mythic ประมาณนี้ นี่คือวิธีหา เมื่อนำไอเทมชุด Cyber Chrome Genocide Overload Genocide Galaxy ไปย่อยสลาย Nano Machine จะได้รับ Cosmic Core จำนวนหนึ่ง นี่ก็ตามภาพเลยนะครับ เอาชิ้นส่วนพวกของผสมเนี่ย ผสมเก่า ผสมใหม่ Over Cyber Chrome อะไรพวกเนี้ย เอามาย่อยในตู้หลอม แล้วเราจะได้ Cosmic Core ก็คือเป็นลูกบาศก์สำหรับเอาไปแลกกล่อง นี่ครับ ใช้ 20 ลูกบาศก์เพื่อจะแลกกล่องสุ่มชิ้นส่วนของ ผสม mythic อันนี้ต้องมาสุ่มอีกนะว่าจะได้ชิ้นไหนนะ ใช้ 20 อัน ก็เหมือนกับเอานี้ 20 ชิ้น 20 ชิ้น มาแลกอันนี้ 1 ชิ้น อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมมองว่าเป็น patch ที่ดีนะ ความรู้สึกผมนะ ผมว่าไม่ต้องเป็น patch ที่ดี เพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ย บางชิ้นแม่งราคาแค่ 4-5 แสนนะยังขายกันไม่ออก 300,000 400,000 500,000ยังขายกันไม่ออกเลยอะ มันเป็นขยะอะมันมาแบบเกลื่อน มันมาแบบล้นเซิร์ฟตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแรกๆอะ แต่ทีมงานแบบ genius เลยนะ คือแบบว่า หาวิธีระบายมาได้นะ แล้วก็ดู แล้วก็มาผสมตรงเนี้ยเอาพวกนั้นมาผสมเพื่อจะได้กล่องนี้ โอ้โห ที่ว้าวมากๆสำหรับแผ่นนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นนี่แหละ การเอาของเก่ามาผสมเพื่อแลกเซตใหม่ เซตใหม่นี่ผมก็เซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าทีมงานจะทำมาได้ขนาดนี้นะ แม่งเจ๋งว่ะมันทำให้เราแบบเห็นแนวทางในเซิร์ฟแบบชัดเจนด้วยนะ ว่าเซิร์ฟแม่ง ยังไหวอ่ะ ยังไปต่อได้ ยังมีโอกาสที่จะแบบมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วก็มีอัปเดตของรางวัลจากกิจกรรมเป่ายิงฉุบอ่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆ ประมาณนี้ ให้ดูกันคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูในเกมมันดีกว่าว่า แต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ยังไง อะไรยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในเกมก่อน มาเราไปดูในเกม อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ C เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ V ดีกว่าเพราะว่า จะพาไปดูไอ้นี่ด้วย พาไปดูหน้าเซนเซอร์ หน้าเซนเซอร์ ที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะว่าหน้าเซนเซอร์มันดีที่มันมีคีสองคี มานี่ครับหน้าเซนเซอร์ เห็นไหม ใช้มันมี hit 180 crit rate 10 SP 1800 สเปรย์180 crit da 10โดยการใช้คูปองขุด คูปองขุดคือใบนี้เนี่ย100ใบ แล้วก็คูปองตกปลา คูปองตกปลาคือ ใบนี้ นี่ใบนี้100ใบ เพื่อไปแลก นะ นี่ ถ้าผมไม่แน่ใจนะราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่น่าจะประมาณ 75,000 75,000 ถึง 80,000 ต่อใบอะ ใบขุดใบตกปลา ประมาณนี้ประมาณนี้น่าเอามาแต่ง น่ามาทับโคนสวยอยู่นะผมว่า ดีดีแล้วเรามาดูที่ shop กันที่ผมบอกไปข้างต้นว่าของสองส่วนในไข่ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มดูนี่ก่อน ไหนนะไหนนะหน้าสองส่วน เอ้ยไข่สองส่วนนี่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  นี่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 เดี๋ยวเรามาดูที่ไข่ Amazing ก่อน นี่ครับไข่ Amazing สองส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ไข่ Amazing สองส่วนนี้ใส่สองชิ้น ได้ลบเดฟ30ที่เราดูกันหน้าเว็บเมื่อกี้นะ แล้วนี่ก็ อันนี้ลบ20นะ ไมโครโฟน paper bag hair เนี่ย โอเคนี่ก็ลบ20นะสองส่วนแล้วก็มีอันนึงใน lucky ไข่แดง มีไข่แดงนี่ไข่แดงก็เป็นหัวเพนกวินมือเพนกวินไอ้ผมเพนกวินมือเพนกวินนะ ลบ20เหมือนกัน ของมาประมาณนี้ประมาณนี้ที่เข้ามาในไข่นะ แต่ทีเนี้ยผมว่าผมจะ หาวิดีโอที่เขา E ให้ดู จำได้ว่ามีที่ทีมงานเขาลงไว้นะสำหรับ skill E เดี๋ยวผมมาดูกันเดี๋ยวเรามาดูที่กล่องก่อน นี่ครับที่เราได้ดูไปหน้าเว็บเมื่อกี้นะ นี่คือกล่องที่เราพูดถึงเป็นผสม mythic ผมเรียกมันว่าผสม mythic อันนี้ก็คือเอาเหรียญนั้นนำมาแลกแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่ง ที่เราจะสามารถ หาได้ นั่นก็คือการผสม แต่ผมบอกเลยว่าผมผสมมาหนักแล้วเมื่อวานอะ ไม่ได้เลยอะ หนักจริงนะผสมแบบหนักจริงนะเดี๋ยวผมลองให้ดูทีหนึ่งแล้วกัน ลองให้ดูทีหนึ่งเผื่อแบบว่าใครดวงดีๆฟาร์มเสร็จแล้วเอ้ยผมมีเงินอยู่ผมเอาไปคลิกสักหน่อยได้ไหม เผื่อมันจะติดอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูอันนี้แล้วกันเป็นมือเจนเท้าเจนแล้วกัน นะมือเจนเท้าเจน การผสมก็คือเนี่ยเอาพวกแรพวกเจนเนี่ยมาผสม มาเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการก็ ผสมตึ้งกดที่ Custom Mix เอ้ย Costume Mix Costume Mix แล้วก็ใส่ของลงไป2ชิ้น ใส่ลูกบาศก์ลงไป1เม็ดแล้วก็กดไปเลยอันนี้คือไม่ติดนะ นี่คือไม่ติดถ้าเกิดติดเนี่ย มันจะได้กล่องขึ้นมาแล้ว Energy เนี่ยสังเกตได้ง่าย Energy จะ20จะขึ้นมา20เลยถ้าเกิดติด ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วในกล่องเนี่ยก็จะมีสุ่ม ชิ้นส่วน ต่างๆด้วยรวมไปถึง ชิ้นส่วนนี้ด้วย สมมุติเราผสมหน้าได้กล่องหน้าแล้วก็สุ่มหน้า ผสมมือได้กล่องมือก็จะมีส่วนมืออยู่ในกล่องประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีนี้ เดี๋ยวเรา ไปดูคลิปรีวิวที่เขา E กันดีกว่า แต่ว่าผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะสามารถ ดูรายละเอียดหมดได้เปล่าแต่ว่าทีมต้องอธิบายก่อนคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ทีมงานเขาลงไว้ให้เรา ซึ่งผมเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้จับเซตใหม่นะ ยังไม่มีโอกาสที่ได้จับเซตใหม่ ก็เลยขออนุญาตที่แบบว่าไม่สามารถเอามารีวิวได้นะเพราะราคามันค่อนข้างสูง เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิวสั้นๆ นิดเดียวเมื่อกี้ รีวิวแบบ skill E ของผสม Mystic นะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่สามารถหาคลิปยาวๆวิธีหาคลิปเล่นๆที่แบบเล่นจริงๆมาได้นะ เพราะว่า ผมเองยังไม่มีเซตที่เอามาลอง เอามา test ดูนะ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องแบบว่าไปดูช่องอื่นๆที่เขามีเซตมาเล่นมีเซตมาอะไรอย่างงี้อ่ะ เบื้องต้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมมาเพื่ออธิบาย patch ใหม่ ในการอัปเดตครั้งนี้ว่ามีอะไรบ้าง เผื่อเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะ ขอสรุปเลยแล้วกันนะ patch นี้เนี่ย ผมว่าเป็น patch ที่ดีค่อนข้างดีเลย อันนี้ผมขอไม่ติเลยนะ เพราะว่า เรื่องที่ผมถูกใจเนี่ยก็คือการนำเซต ใหม่ๆเข้ามาที่ไม่เคยมี ในเซิร์ฟเวอร์ไหนๆก็ตามไม่เคยมีมาก่อนเป็นเซตที่แบบว่าถูกสร้างขึ้นมานะ ถึงว่าถึงอาจจะไม่ได้สร้างแบบ 100% แต่ก็ ทำได้แบบทำได้ดีอะ ไม่ได้ตัดแปะทั่วไปนะ ถือว่า edit มาได้ดีนะ สำหรับผมว่าสุดยอดสุดยอดนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะทำเซตใหม่เนี่ย คือการนำของเก่า เศษของเก่าๆที่เป็นเซตเก่าๆเซตผสมเก่าๆที่มันไม่สามารถแบบว่าเอาไปทำอะไรได้เอาไปขายได้อะไรเงี้ย มันทำให้ตรงนั้นอ่ะมันมีมูลค่ามากขึ้น โดยการเอามาผสมเพื่อทำเป็นเซตใหม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ดีสำหรับผมนะ ปัจจุบันนี้เนี่ย ZM รับ M กันอยู่ที่ 25 ขาย 28 นะครับ ปัจจุบันนะ ณ วันที่ 6 เดือน 6 นะ สำหรับใครที่ กำลังคิดว่าจะเล่นดีไหม จะกลับมาเล่นดีไหม ผมแนะนำก็มาเล่นช่วงนี้เนี่ยกำลังดีนะครับ ผู้เล่นกำลังเยอะนะ ซื้อขายกันคล่องแคล่วนะ แล้วของก็หาง่ายด้วย สายฟาร์มก็เยอะ พ่อค้าก็เยอะ ผู้เล่นก็เยอะ ยังไงก็ อาจจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับ การมารีวิว patch ใหม่นะ อาจจะแค่นี้อาจจะแค่นี้เดี๋ยวขออนุญาตกลับมา C กันเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะฟาร์มอยู่ C เป็นแบบ C เนี่ยคือดันฟาร์มหลักๆกันก็คือเกมพวกนี้แหละ ยังไงก็ฝากคลิปเพียง ฝากคลิป ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงรบกวนคอมเมนต์ติชมกันได้ นะอย่างไงวันนี้ผมก็ ขอกราบลากันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ